อ้าวพี่น้องผม กับโกมิดบอกอยากกินขัวใส่ ครับสวัสดีครับบ้ามี่จัดให้ ได้ใส่กับตามมากิโลหนึ่ง
ของมักส่วนสิ
ของหมักบ่
ของมักก็จัด
ของหมักว่าสั่น พูดนะเสียงหัวเป็นตะยานอื้อ เอาได้ยังก่อนใส่ใส่ใส่
ใส่นี่ครับผม
ไล่ขึ้นมา
ครับนี่ผมแม่นไว้แล้วครับนี่
อืม
ใส่หมู
อืม
สิมา
อืมตะยานครับพี่น้อง
สิมาอ้อม
แต่ว่ากะตาเสียบน้ำเด้ สมาชิกบอกให้ย่างอยู่แต่บ้ามีสิขัวให้กินแซ่บ
คั่วละมันย่างมันหยาบ
ๆย่างหยาบ
แม่น
ขัวเนาะขัวพอสุกตับก็มีพี่น้อง
คั่วแม่นแม่น
ตับงามๆอ่ะขัวกินเลยเนาะกูเนาะ
ครับผม
เอาซอยเลยซอยเลยตับเครื่องตัดกลางมันไม่เป็นอย่างดีอันนี้ นั่นละสับลงไป เอาเดี๋ยวข่อยสิตำเคียง ซอย อืม
โอ้ยสไลด์ขอเม็ดเบิ่งดูสิ
อย่าสั่นซอยมือเจ้าของเด้ ก็คือหลายเปียกแล้วอย่างนี้
บ่ บ่มันเมียดไง
เข้าแล้ว นั่นละซอยมั่วไปเลยบ่ต้องเลี้ยงแม่นเสียวยาวเนี่ยบาดนี่ จะซอยหน่อยอะไรแม่ลงยาวๆเนี่ยเดี๋ยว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 ค่อยบอก
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งตัดเนี่ยเจ้าของยันว่าพ่อใส่ก็บ่ไหวแหละ
นะ ว้ายอ่ะเดี๋ยวว่ามีมาตำเชียงพี่น้อง จะกินแซ่บๆ
น้ำงามมันปุ๋ย
บางท่านอาจจะสงสัยคือบ่มีหัวสิงไข่เดี๋ยวไปเอามาพี่น้อง ใจเย็นๆตำเชียงแป๊บเดียวคกนรกชัดๆพริกสดด้วยพี่น้องเด้อใส่ขัวพริกสดตับใส่ขัวพริกสด หัวสิงไข่มาครบแล้วบานมีแต่สีแซ่บไปหนาพี่น้อง
แจกเขา
ฟังซอยเขาเป็นจังไดใกล้แล้วแล้วมันบ่
ห้องมันสิแล้วครับผมใกล้ๆ
เครื่องหม้อพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
เครื่องหม้อ อืม
ใจเย็นใจเย็นครับผม
อืม
หาแต่ขาดก็บัก
ไปสิเลียนไปหาผักนี่บาดนี่
ปัก บักกูดกับกะเพราที่ใส่บุญ
อืมแม่นแม่นแม่นสิเลียนไปหาผัก
ถามผู้อื่น
อืมอืม
คนอยู่บ้านเฮา
อืม เอา ขัวแซ่บแซ่บลืมกดอัดวิดีโอ คู่มือนี่เป็นอีหยังพี่น้องตั้งแต่ตำเชียงขวดใส่แล้ว เริ่มกดอัดวิดีโอตลอดสั้นโว้หนูมือเคลื่อนก็คือกัน <laughs> เพี้ยนไปแล้วบ่ได้รับได้นอนหลายพี่น้องสามมื้อแล้วบ้ามีบ่ทันได้นอนเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืมสามมื้อแล้ว อืม ให้น้ำให้เพี้ยหมูให้ตับงัวมันเข้ากันนี่แหละเขาเอิ้นว่าขัวพริกสดพี่น้อง อืม นี่แหละเขาเอิ้นว่าขัวพริกสด ถ้าเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ บ่แซ่บไปหา
บ่แซ่บไปหาหมอคือว่า
บ่แซ่บไปหาหมอ คือจังคุณแม่ว่า
ก็กินอะไรเป็นวิตามิน
ลุกขึ้นมาหนึ่งเข่าได้ยังโมงลุกขึ้นมาหนึ่งเข่าได้ยังโมง
ห่วยบ่ได้เบิ่งนาฬิกา
ว่าตาลุกก็ได้ว่าตาลุกได้ก็มาเลยแม่นบ่
ก็ที่ เออนอนนอนพอลุกแล้วก็ลุกอืม
อืม อ่ะขอแสดงความเสียใจนะบ่เป็นหยังหรอกครับชีวิตต้องเดินต่อไปนะคุณแม่เด้อ
สู้สู้
ครับชีวิตต้องเดินต่อไป
สู้ชีวิต
ต้องสู้ต่อไปอย่าไปท้อถอยที่หยังให้กำลังใจเจ้าของแล้วก็ลูกหลานให้กำลังใจบ่ต้องห่วงเจ้าสบายสบายมีหยังก็มาสู้มาตอดกันกินคือเก่านั่นล่ะบ่ถิ่มบ่ปลาบ่ล่าบ่ลางกันดอกทีมงานเฮา
ห้ามัน ห้ามันไหนว่าอยากเดี๋ยว
ครับผมใส่อิหยังอีกเนี่ยวะเดี๋ยว
ห้ามัน
กินแล้วกินข้าวแล้ว
ใส่สูตรรสไปก่อนเลยพี่น้องผม
ฮ้อน
เออ
อร่อย
อืม โกเอาน้ำปลามาเนี่ยโก ใส่สองอย่างขัวให้มันน้ำนัวมันเข้าเนื้อไปเลยเด้ เพราะมันเดือดเฮาเอาเลยเพราะว่า ใส่ตับเฮาสิให้สุกจัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ แต่กินดิบยังกินอยู่ดอกเว้ย
เด้อ
ปวดหัวหมูครับ
นะ
ตักใส่น้องปุยกินน้ำ
เออตัก
ไปที่หาผ้าเขาให้ลูกอยู่
บ่เอาอันนี้ไปเลยบ่เอาเอาเอาถือว่าได้บุญนำกัน
ว่าตากเลย เออ
เอามาขัวแล้วก็ตักพระเขาให้น้องปุ๋ยขัวใส่ เดี๋ยวหมอมารวดเด้อไอ้มันต้องให้เขาก่อนเพราะว่าที่ตักไปกินมันบ่ถูกต้อง
ถ้าถ้าเขา
อืมใส่สองอย่างนี่เดี๋ยวก็แซ่บพี่น้อง
ไป
จวด
ไปอยู่พุ่น
คุณแม่เพิ่นบอกว่าตักไปให้น้องปุ๋ยพุ่นเสียชีวิตนำก็คือ ก็เรื่องแจ้นกันเบิดบ้านได้ละน้องปุ๋ยก็ได้ผู้ฮักผู้ใดก็ฮักก็ชื่นชมน้องเล่าเนาะน้องเล่าเป็นคนพิการทางเสียง เว้าบ่ได้แต่ว่าก็ฮู้จักทุกสิ่งทุกอย่างมักเล่นโลกโซเชียลแฮง มักซอยงานบุญงานนั่นงานนี้เนาะคุณแม่เนาะอืมถือ
เออ ไปได้แล้วซ้ำเรานั่นแหละ
แม่นแม่นแม่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ซ้ำเราเฮ็ดได้เรามีใจ
ครับเดี๋ยวบ้ามีก็ถือโอกาสครัวนี้ไปให้น้องปุ๋ยกินน้ำเนาะคุณแม่เราสิ อ่าตักไปให้น้องปุ๋ยกินน้ำ ก็ขัวสู้วงไฮโลกินนั่นละนี่ก็ได้
เอามันหมานบ่ว่าไผดอกครับผม
อ่ะ ถ้ามันเดือดขนาดนี้ ถ้าสุกบ้ามีพระท่านได้เติมน้ำเลยดินี่
หอมหอม
อืม คันบ่ใส่น้ำจักหน่อยก็สิไหวอยู่บ่ฮึบ่ใส่บ่ยาย
ใส่ใส่
มันสิเป็นอ้อมเด้คันใส่หลายเพราะว่าน้ำจากใส่เห็นบ่ออกมาเต็มเลยนี่ อืม เอาพอ คั่วให้สุก อืม เด็ดแล้วซ้ำนี่ ถ้าน้ำงวดเอาเลยพี่น้องบาดนี่เพราะว่าบ้าวมีปรุงแล้ว แล้วก็สิใส่น้องพรเพื่อความขมเนาะพี่น้องเนาะอืม คุณพระคุณเจ้าบอกเลยว่าหกโมงพระคุณเจ้าเพิ่นบิณฑบาตแล้วเห็นบ่พี่น้อง อ่าคุณ บิณฑบาตแล้วคุณ อืมเฮาก็กินเลยกินก้อนพระพี่น้องมัน <laughs> กินก้อนพระเฮาหิวก้อนพระ
บ่ดีครับเพิ่นก็กินอยู่ครับ
<laughs> เอา เป็นงานเป็นการเฮ็ดกินเฮียนงานเนาะพี่น้องเนาะกับโกเมียดแล้วก็คุณแม่เจ้าภาพอันนั้นแฟนของไอ้พี่น้องสิเห็นดี ไอ้นี่คุณวี่ เป็นแฟนอ่าผู้เสียชีวิตนะครับเนาะ
ถ้ามี
อืมเป็นแฟนผู้เสียชีวิต อันนี้แม่เฒ่าเพิ่นเป็นคุณแม่ของผู้เสียชีวิตแม่นบ่
จ้า
อ่าโอเค บาดนี้พอดีบ้ามีว่าขัวใส่ปุ๊บคุณแม่ว่าเอาใส่ผ้าเข่าไว้นาศพเพิ่นแน่ว่าซั่นเอาแก้วก็ถือว่าเฮาได้บุญนำกันเหยียบแม่นบ่มาเนาะคุณแม่เนาะ เหยียบแม่นบ่มา
บ่มีที่ตนที่คือว่าที่ตนเรา
ไม่ทหารทหารแต่ดีน่ารักน้องเขาน่ารักแล้วก็เอ่อ นิสัยดี ใช่ เป็นจังไดพี่น้องว่ามันแจ๋วอยู่แล้ว
กุ้งเขาเย็น
ครับเดี๋ยวก็สู้คุณแม่ตักตักใส่ถ้วยไว้เอาแม่นบ่ตักห่างแม่นบ่
เออ
อ่าโอเคได้ได้
พอจะสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วย
พอตัวผู้การ
ภาษามือเฮาก็
มา มากลัวมาซิมเป่าเด้อ
บ่เป่าก็รวบลิ้นเป่า
ลวกลิ้นลูกลิ้น
เอา
อะไร เป่าซะก่อนนะกู
ลวกลวกลิ้นลูกลิ้นนั่น
เอา
กูก็ย่านทะเรียนสไลด์ครับผม
น่ะ ถ้าบ่เป่ามันลวกลิ้นลูกลิ้น
คันดิบคือ คันดิบคือบ่ย่าน
โยมมันคนละอันเนาะคนละสูตร
เอา
ครับ อันนี้ควบหอนครับผม
ซิมเบิ่งขาดอีหยังบอกตรงๆโลดเด้อสิได้ใส่
อะไรเป่าออกมาแข่งเอาไหมเนี่ย
เป่า
เอาเอามันบ่ได้เป่ายากดอกหัวลงไปโลด
ม่วนเป่าบวง ยันไปม่วนเป่าบวง
อืม
มันบ่ฮ้อนปานสี่สิบดีกรีดอก <laughs> มันไม่ร้อน สี่สิบดีกรี
เป็นจังได
เข้มขาดตะบีแต่ว่าผู้มากัดบ่จักหมู
เอาละธรรมชาติตามธรรมชาติ
เอาเอามุงเข้าไปเบิดเลย เดี๋ยวข้อยสิซิมเบิ่งเองกันว่า
ปรุงแจ้งแล้วเอาตามธรรมชาติ
อืม
จัง
อืม
ธรรมชาติ
<laughs> โก
อ้าว
กับข้าวอยู่
ดินลิงเนาะโอ้เสียมันนี่
ลูกลิ้น
เจ็บ
โอ้ยตับพี่น้องตับ
ใส่หมูครับขัวหมูครับผม
กินใส่ อืม
เขาเข้าลงหรือ
บ่บ่บ่
เข้าลง
อย่าอย่าฝ่าอย่าฝ่ามันแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวมันก็จมอีก ไปเข้าฝันด่าข่อยอีก
ทำอะไรกิน กินเปื่อยๆอยู่
เอาพักเอาพักอยู่ข้างเคียงมาโคบานแซ่บแล้ว
ใบกะเพรา
นั่นละนั่นละเปิดผ้าขึ้น
ใบกะเพรา
เงินละอยู่ห้องมาใส่เบิดเลย
หอบมาเลย
ครับผม
ยุบลงนี่ก็ จบประเทศเสร็จแล้ว
อืม เอามาถิ่มลงเลยกู
ได้เลยบ่ครับผม
เสร็จพิธี
ครับได้เลยครับ อืม
อืมแซ่บครับผม
อืมเอาถิ่มลงไป
แต่ต้องกะเพราสิครับ
อืม อืมอันนี้กินเฮียนงานควายบัวกันเครื่องครบแนวนี่เฮ็ดบ่แซ่บนี่ขี้ไล่เลยบางคน อืม ก็เสียบแต่ว่าขัวใส่นะ
ปรุงไปพุ่น ปรุงไปเกียง
มามาเอาด้วยมาเอาด้วยมาก่อนสิตักให้ก่อน
ปรุงไปเกียง เอาไปเลย เออ
เอาเอาตัวเอาซ้ำใส่ตัวอยู่ซื่อ เอาวงไปกินเตียงเฮา
เดี๋ยวอุ่นเขาเย็นแต่ว่า
เอามาบาทนี่
ส่วนมากจะกินได้
สุดยอดพี่น้องผม
เขาเย็นเหรอนี่
ละผงหัน
โอ้มีหนึ่งแล้ว
พวกคุณครับพวก
ตักไปให้พวกลูกพี่อ้วนน้ำผงนี่ผงนี่ผงนี่
มุก
อืม
กันนี่อีกไป
ละเพิ่นเศร้าละตัวแล้วนั่นไอ้อ้วนไปใส่ล่ะ
แล้วม่วนกับอุ่นแล้ว
เมียแล้วเอาเงินไปเก็บ ได้เงินบักหลายเอาว่างไว้ อืม
โอ้
เอาพี่น้องผมตักลงไปกู อืม พูน
โอ้ เด็กเข้าไป
เอา
ได้ ยังเลย
หัวใส่ครับ
โอ้
มา
ครับหมู
ตักขึ้นมาสองถ้วยกินเตียงนี่ละบ่ต้องไปกินหม่องอื่น
เออ
อืม ก็จะแซ่บจ้ะวะ บ่แซ่บป่วยดีนี่พี่น้อง
โอ้ยถือกินหอมเนาะ
อืม กินเฮียนงาน
หาหมอคนละหาหมอนะครับผม
อืม น่ะตักมาทั้งกงทั้งกลางนะครับตักมาโลดเอาโอเค อืม
ตัวหนึ่งบ่ ข้างคนหลาย
ไผสิกินน้ำแน่อะไรเย็น เอา
เข้าใจว่า
พอแล้วมั้งสองถ้วยนี่ละ
เข้าใจแล้ว
เออตักอีกถ้วยหนึ่งก็ได้กู เที่ยมีผู้ไม่กินอีกสิมีพวดผุนตัว อืม เอาเฮ็ดแล้วมันต้องมีผู้กินพี่น้อง ซีเบิ่งแน่พอสอ ซีเบิ่งแน่
เล่าว่า
เมาไปสั่น ข่อยว่าบ่ฟังแล้วทางเมา เอา ตักไป คำใหญ่ๆอืม
เจียมก่อน เจียมก่อนน่ะ
ครับครับครับกลัวใส่
โอ
ไป้ญาติพี่ปอบมาเหยียบบ่ได้ จัดไป อืม มุมเข้าไป อืม
อืม
อืม ญาติพี่ปอบมาพี่พี่น้อง นะเดี๋ยวไปจกเขามาพี่น้องผม เขาเฮาอยู่ไสละตั้งให้เบิดรถก็ ข่อยคือว่าสิมีมีผู้มากินน้ำอยู่เย็น
กินแจ่มแล้วเพิ่นก็มาให้เจ้า
อืมเอาละ อืม
มันไปเอา
เอา
นั่นมา
เอา อืม
ฮะ
มาทางนี้ก็ได้คงจะถ่ายคลิปอาศัย
อืม เอากินเลยนั่งเลยนั่งเลยขึ้นไป
มามาขึ้นมามา
คุณพ่อกินมาเจ๊
มาถนอมน้อย
ว่าเอาน้ำร้อน
อืม
มา
เขาจานเดียวนี่บ่เดี๋ยวจักเขาไม่จักจาน อืม
ไป
เล่นให้รู้มันสู้แม่ได้บ่ เอา ซีมให้เบิ่งได้เด้อแซ่บบ่แซ่บนะคุณพ่อ แซ่บบ่แซ่บก็สามารถวางหน้าศพได้ก็แล้วกันนะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเอาโก้ขึ้นนั่งพอยี่สอขึ้นนั่ง อ้วนอยู่ไสอ้วน
แซ่บเว้ยไปแล้ว
ครับครับเอาเลยเอาเลย มายาน ก้อยเด้อก้อยเด้อ อืม
เออเพื่อ
หัวแล้วนี่ล่ะพี่น้องเฮียนงานกิน สไตล์บ้ามีคือคันมีของบ้ามีมันสิง่ายๆเฮ็ดบึ้มบั้มบึ้มบั้มโลดบ่ต้องใช้เวลาดนนะการเฮ็ดกินของบ้ามี นะ
ไม่รู้เพี้ยน
อืม
เจ้าเมีย
อืม
ผู้เดียวนี้ก็พี่เบ้า
อืม
แม่นอยู่
กับบันเติม
อืม อืม
มันว่ามัน
เริ่มหาเงินเมียแล้ว
โอ้บอกเรื่องได้เงินหลายเลย
บักเอาที่แรกว่าว่านี่อ้วนได้แบบเป็นหมื่นพุ่นแม่นบ่
เพราะอ้วนได้แล้วแต่ก็เราก็ได้สองพันอยู่
อืม
อืม
เติ้งก็ได้
ได้อยู่ตอนนี้ใส่หนีแม่สมว่ายืมเดี๋ยวมันก็ใส่
สิได้ผู้คนนั่นล่ะ
เติ้งได้หลายบาทอยู่
บักเติมมันยัดใส่ว่ามันยืมไม่สม
ครับพี่น้อง
แต่ตอนเรื่องมันมีแต่เบ้าอ้วนก็บัน
โคตรหอมอ่ะ
บักเติมเท่านั้นเดี๋ยวนี้ก็พอยี่จางก็เป็นผู้สันนังเบิง
ไป ไปเมื่อมึงแล้ว
งานสันนังเบิง นะครับพี่น้องครับผมมาเรื่องพอยี่จาง
มายาว
โอ้ยจะโตเลยบ่
หัวเลือกๆบ่แซ่บมันสิไปสาย
หัวเด้อ
อืม
ใส่หมูครับกับตับ
ไปแม่ใส่เอา
อืม
แต่กินกาแฟสักวันดีเย็น
ว่า
ห่างข้างบ้านกระเปียกเรานะนะ
อืม
แสดงว่าเขาก็เมียที่บอกเกิง เออแสดง
เฮ้ยดูก็ไม่เอา
มันก็เศร้าเย็นอยู่
มันบ่นอนเลยตัวนี้แหละอ๋อ
อืมบ่นอนเลย
นั่นยังไงก็พอนี้เขาก็มานี่
เขาหาเงินเนาะ
ถ้าพักบินบาทโป้งโป้ง
หาเงิน ไว้
ไม่ใช่เลยจังหวะ
ใส่ได้กำไรสอดแจ้ง
ได้กำไรสอดแจ้ง เคลียร์นำ
ไข่
เจ๊ใส่ได้กำไรสอดแจ้ง โอ้เขาฮ้อนอยู่พี่บ่เย็น
บ่ว่าดอก
อืม
โอ้ยอันนี้ก็ข้าวเย็นข้าวเย็นมันเอ็นใหญ่อันนี้ข้าวฮ้อน
บ่ เออ
ก็เป็นหมู
อืม
รับไปบักเจ้าเนื้อเนี่ยพอเราลุกขึ้นจะลุกขึ้นมาใหม่กับพวกไว้ก็เมียบ่ได้
ไปกลัวพริกสด โคตรแซ่บ
เดี๋ยวไปลามั่วดีกว่า
ลาบมั่วใส่
เปิดหน้า
เป็นหยังคือได้ลาบ
หน้าโตไป
เป็นหยังข้อเข่าบ่
มันจักโต
สาม
โอ้จังยัง ยังมีหลายโตอยู่ดิ
หืม
ยังมีหลายโตอยู่ที่สนะ
บ่เรียนว่าอยากนอนเนาะคันเล่นเนาะ
หมายถึงสีขาวหัวมื้อนี้ซั่นบ่
บ่
บ่ดอก
ไปเชียน
ไปเคลียร์เนาะ
ใหญ่มอง
ง่ายมองมัน
ที่มุนของบ้ามีดินี่
อืม
แต่ว่าเป็นใส่หมู กับตับหมู
ไปได้หมู่ใส่
เซลครับ
เสือมา คนไปซื้อของเพิ่น
เป็นอยากปลามาอยู่ฟัง
ถ้าหมู่บ้านนี่บ่ หมุนไม่เอามา
ว่าแล้วหมูเต่านี่เนาะ
โอ้ อืม มาแต่บ่อนแจ้ง
โคตรแซ่บ
บ่กินบ่ทันเด็ดนั่นน่ะเจ็บคอ
ของมักของมักอาจารย์ มันว่าตายไปคนสิบ่ได้เรียนว่าเรียนก่อนว่าซั่นไม่เอาแล้วแต่ว่าซั่นเนาะ คันตายไปเขาก็มาเรียนงานมือเก่าเนาะครับเนาะ ผู้ใดตายเขาก็ไปเรียนงานผู้นั้นแหละ <coughs> ตักทุกคนต้องถึงหม่องคู่คน คอนลอนคู่คน อืม ครับฮอดหม่องเพราะฉะนั้นแล้วบาปฟ้าไว้ก็บ่ฟังแม่นบ่พะเยสอ เจ้าสิเป็นไล่ต่อไปอยู่บ่ย่าเด้อทีมงานนี่ให้มันยืนๆเจ้าคนนี่มันพี่เตี้ยคอนลอนอยู่ อยากอายุยืนบ่ครับ
บ่
บ่
มันสิทรมาน
เต็มปากเต็มคำเลยว่าบ่
สิทรมานผู้อยู่เบื้องหลัง
สิทรมานผู้อยู่เบื้องหลังอีก
งานกับอย่าเจ็บอย่าไข้
อย่าเก็บอย่าไข่ คืออยู่ได้แล้วแม่นบ่
ตายคือสวายไปเลย
ตายคือสบายไปเลย
แม่นนอกไปรวด
น้องปุ๋ยฟังไปเด้อน้องปุ๋ยผู้ใดอยากไปอยู่นำไว้ก็มาเอาแน่ให้เพิ่นสมใจเพิ่นแน่
ว่าโยมบาลไม่อยากเอาปันใดดอก
อืม
เอาไปสั่งความรำคาญเขาเจ้า
เขาเอิ้นว่ารุ่นนี้ผีบ่อยาก
เจ้ามาเด้อจะเฝ้ามามันมันอังอยู่ซั่น
เขาเอิ้นว่ารุ่นนี้ผีบ่อยาก
ไม่ดีใจดิหกสิบปีอยู่ดิ
ได้หกสิบแล้วบ่เจ้าเย็น
ว่าก็ได้รับเงินเดือนรอบหนึ่งดิ
เอาก็มีเท่าปานนี้วะ
ได้รอบหนึ่งแล้ววันที่สิบนั่นรอบหนึ่งบัดรอบสอง ครับพี่น้องครับผม โอ้เป็นจำผมบอก อยากจะเป็นเราที
ห่วยบ่มีได้แล้วเราหมดแล้ว
บ่พอกัน
อืม
ครับพี่น้อง
ยังคนมาฟาดบ่แล้วจึงถึงหาเรากินหลอด เขาเฮ็ดกับจ้ามกินบ่กิน
ใครโตเขาตก
มันยังบ้ามือจังทั้งกินทั้งตุนเอาคือจังอีพ่อเราเรากินใจเรากินให้เรากิน เอาทีมงานนี่สิบ่กินจักคนบ่ มา มามา อ่า อืม
เอาห้างเขาเย็น
หมูพอดีบ่มีครับ
อ่ะ
มันก็ได้
นะเออนั่นละเขาฮ้อน อ่า อ่าเนี่ยอืม
อิ่มแล้ว
ยำนี่บ่
อืม อืม นะ มา
บ่แซ่บ
คันเฮาเฮ็ดแซ่บผู้เพิ่นกินแซ่บเฮาก็ดีใจพี่น้องนี่แหละเป็นความสุขของคนเฮ็ดหยังกินเฮามีแนวเอามาอยากมาให้เพิ่นกินนะมันสุดมันสุดยอดแล้วพี่น้องผมเอาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไว้ซ้ำมีขัวหมูแซ่บๆอยู่เฮียนงานน้องปุ๋ย หัวเรือใหญ่กับพุ่นล่ะพุ่นห้อมหนึ่งเขาอยู่แม่ท่อน แม่นางพ่อหำพ่อใหญ่สอโกเม็ดไอ้เกือกตาแซ่บพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม